ต้องให้ข้ามนะวะข้ามเปล่า รอเขาข้ามนะ นะข้ามได้นะ ระวังด้วยนั่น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  เห็นไหมนี่ไฟ ไฟแดงนะ นี่ไฟแดงนะครับ มีอยู่ไม่กี่คันที่จอด มีผมกับเวฟคันนั้น ที่เหลือ ไม่รู้ว่ะตาบอดสีแล้วมั้ง เมียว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  เมียวเมียว เมียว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  เมียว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  มันไม่เล่นกับเราอ่ะ อะดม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  <laughs> ขอมือหน่อย เมียวเมียว เมียวเมียวเมียว ดูเหมือนน้องจะกลัวนะ โอ้ Ninja สี่ร้อยใครนี่ จอดฝุ่นขึ้นเลย อ่าเสียดายรถจัง อ๋อใช่ผมลืม ผมถ่ายวิดีโออยู่ อ่าติดนิสัยพูดคนเดียวนะครับ <laughs> อ่าสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NickPissanu นะ เอ่ออะไรดีอะเรื่องเล่าบนหลังรถนะครับ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ที่สน.ดินแดงนี่ตรงนี้เลย มาคัดสำเนา เอ่อแจ้งความนะครับ ซึ่งวันนี้มันเป็น วันเสาร์ที่ แปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มันเป็นวันเสาร์ ผมมาผิดวัน พี่เจ้าหน้าที่บอกว่าให้มาวันธรรมดานะน้อง <laughs> ผมนึกว่าวันเสาร์สามารถ จะคัดได้นะครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับ ไม่เป็นไร เอาไว้วันธรรมดาผมจะมาอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวไว้มาใหม่นะครับ โอเค ไป ไป อ๋อใช่เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ผมกับภรรยาได้ไป ร่วมงานฉลองบัณฑิตป้ายแดง พี่เจ นะครับเป็นกลุ่มฮาร์ลีย์ดิวิสัน หรืออ่า เรียกว่า เป็นกลุ่ม คนรัก การขับขี่รถจักรยานยนต์ เดี๋ยวผมขึ้นโลโก้ให้ดู ใช่ครับ เมื่อคืนผมได้ ไปกับพี่จูนและพี่ใหม่ซึ่งเป็น สมาชิกในกลุ่ม มีผมคันเดียวที่ขับรถ สปอร์ต <laughs> ผมคนเดียวเลยและคันเดียวด้วย ไม่เหมือนใคร แปลกประหลาดหน่อยๆ แปลกแยก <laughs> แต่พี่ๆเขาไม่ได้ว่าอะไรนะครับสนุกสนาน ไปร่วมงานผมกับภรรยา แวะเข้าไปซื้อดอกไม้ช่อดอกไม้บัณฑิต มอบให้บัณฑิตนะครับ คือพี่เจ บัณฑิตป้ายแดง ไปซื้อที่ราชมังนะรถติดมากท่านผู้ชมเอ้ย เรียกว่า ถ้าไม่มีธุระอันใดอย่าได้เข้าไปนะครับ <laughs> เมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้ ส่วนวันอื่นคงตามปกติแหละ เมื่อวาน คิดว่ามีการรับปริญญาอะไรแบบนั้นนะเอ๊ะทำไมมันไม่มีไฟให้คนข้ามวะผมก็สังเกตอยู่นะ เออหรือว่ามันไม่สว่างหรือว่าผมไม่เห็น <laughs> ประหลาดดีครับประหลาดดี อ๋อมันคงเป็นไฟแบบให้ระวังเอานะครับ ย้อนกลับมาเรื่องของคดีความ วันที่สิบแปดนี้ผม ต้องไปขึ้นศาลนะครับ ตาม นัดหมายจากพี่ทนายของผม แจ้งว่าต้องไปขึ้นศาล ผมให้ยายข้ามก่อนยายใจเย็นยาย ผู้ชายหรือผู้หญิงนะไม่รู้เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่า เห็นคนข้ามก็ต้องให้แล้วนะ ในกรณีที่ให้ได้นะ ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเห็นเมื่อสักครู่นี้แล้ว เบรกกระทันหันนี่มันก็กระไรอยู่เพราะอะไรรู้ไหม เราอาจจะคาดการไม่ได้เลยว่าไอ้ข้างหลังมันจะเบรกกับเราหรือเปล่ามันจะหยุดไหมมันจะเห็นเราเบรกหรือเปล่า หรือมันยังไงหรือว่ามันไม่สนว่ามีคนข้ามแล้วมันจะไปอย่างเดียวอันนี้เดาไม่ได้นะครับ ต้องระวังด้วยต้องดูด้วย บางคนขับรถยนต์ อยู่ข้างหลังเรา เราเบรกให้คนข้ามหรือมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นเหตุให้เราต้องเบรก เราเบรกแล้วฟุบหยุดไอ้ข้างหลัง เงยหน้าจากมือถือขึ้นมา ถ้ามันเบรกตามเราทันก็ดี ถ้ามันไม่ทันเราก็กระเด็นนะครับ ต้องดูด้วยนะ แต่มันตอบยากอ่ะ ในกรณีที่เราเบรกแล้วข้างหลังเขาเป็นรถยนต์ เราไม่รู้ว่าเขาเห็นไหมหรือว่าเขาเล่นโทรศัพท์หรือเขาเห็นหรือเขาหลับ ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้น ดูดูไว้ด้วยดูดูไว้ด้วยเผื่อๆระยะหน่อย มันมันก็ตอบยากนะ คือบางทีเราเผื่ออะไรไม่ได้แล้วอ่ะมันต้องเบรกแล้วข้างหน้ามีคนข้ามเราอาจจะเพิ่งเห็นเหมือนกันและเราเบรก เพราะว่ามีคันข้างหน้าเขาก็เบรกหรือไม่มีใครหรือเอาว่ามีอะไรให้เราต้องเบรกนั่นแหละ เราต้องเบรกแล้วไม่งั้นเกิดอุบัติเหตุ จากเรากับข้างหน้าแน่นอนอืมเราเบรกปั๊บข้างหลัง อือหือนะวัดดวงเลย มอเตอร์ไซค์ไม่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวลังเอ้ยเรายังมองเห็น เขาจากกระจกมองหลังได้ว่าเออมันเห็นไหมมันเบรก มันเบรกกับเราแล้วหรือมันจะออกซ้ายออกขวาหรือยังไง อันนี้ถ้าเป็นมอไซค์ด้วยกันพอเดาได้ครับแต่รถยนต์เราไม่เห็นเลยนะ ยิ่งเจอกระจก รถยนต์ทึบๆนี่โอ้โหเรียบร้อยเราไม่รู้เลย แต่หลายครั้งที่ผม เบรก ให้คนข้ามหรือมีอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ข้างหน้า ผมยังพอเห็นจากกระจกหลังนะว่าคนขับเขาตอบสนองกับเรายังไงเขามองเห็นไหม รถเขามาความเร็วแค่ไหนเขามีท่าทีจะเบรกหรือเปล่า อันนี้ยังพอเดาได้นะแต่ถ้าเป็นกระจกทึบนี่เราไม่รู้เลย แต่บางคันกระจกใสนะผมเห็นเขาเล่นโทรศัพท์ก็มีนะจากข้างหลังอะ ผมต้องทำยังไงรู้ไหม ผมต้องกดเบรกปล่อยกดเบรกปล่อยกดเบรกปล่อยเพื่อให้ไฟแดงของเราล่ะ มันกระพริบแล้วมันไปสะดุดตาเขาอยู่นิดนึงนะ ให้เขาสนใจข้างหน้าหน่อยนะครับอ่าอันนี้คือกรณีที่เราเบรกแล้วนะ อ่าเล่าให้ฟังครับเล่าให้ฟังเล่าให้ฟัง วูน อ๋อใช่ มีท่านผู้ชมสังเกต เสียงรถผมด้วยนะครับ ปกติแล้วท่านผู้ชมที่เข้ามาชม ในช่องของผมนี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอ๋อโอเคเขาจอดอยู่ ให้ทางเขาหน่อยเขาออกมาแล้ว ปกติแล้วท่านผู้ชมที่มาชมช่องของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นในทุกวันนี้จะมีคนไทยมีคนญี่ปุ่นและคนอเมริกาฝั่งยุโรปนะ ที่ดูช่องผมนะครับ หลายคนมักจะ อ่าบอกว่าเสียงรถของผม เป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้นะครับ เออก็ว่าไปนะแต่มีท่านหนึ่งที่เป็นคนไทยเลยเขาสังเกตว่าพี่ มันเสียงอะไรครับเสียงจากเครื่องพี่ โอ้ผมดีใจมากนะครับที่ท่านผู้ชมท่านนี้สังเกต ผมบอกว่าเอ่อนอกจากเสียงท่อแล้วนะ มันยังมีเสียงโซ่ราวลิ้นด้วยนะครับ ที่มันถือว่า ถือว่าไม่ดีแล้วแหละมันยานแล้วแหละนะ เออ นอกจากเสียงโซ่ราวลิ้นแล้วยังคงมีเสียงเบ้ากุญแจ เบ้ากุญแจที่มันไม่แน่นแล้ว เมื่อเราใช้ความเร็ว หรือใช้รอบสูง มันจะเตือนเอ้ยมันจะสะเทือนครับมันจะ อะไรแบบนั้นนะ เดี๋ยวผมรอดีกว่าผมไม่แวะไปหรอกใครอยากแวะไปแวะไปเลยผมรอดีกว่า อ่าไป มันเขียวแล้วไง ตั้งหกสิบวินาทีอ่ะเหลือๆครับ ไม่เพียงแค่เบ้ากุญแจนะครับหรือตัวกุญแจ ยังมีเสียงโซ่ โซ่ขับของผมด้วยนะครับด้านหลัง ที่ ข้อมันไม่ได้ตายนะ แต่ว่ามันดังนะครับ คิดว่าโอลิงเสื่อมไปแล้วแหละ หลายเสียงครับรถผม ปนเปกันไป ตอนนี้ผมกำลังไปทำงานนะครับ ก่อนหน้านี้ผมไปส่งภรรยาที่ ที่ทำงานแล้วนะอุ๊ย ทำใหม่แล้วเหรอ โอ้ดีงามดีงาม ตรงรอยต่อของสะพานนะครับทำใหม่แล้ว เรียบกว่าเดิม ดีครับดีดีมากเลย ไอ้รอยต่อตรงนั้นนะ มันเออเอ้ยอะไรนะทำไมเปิดประตูปิดประตู ไม่เปิดอีกนะ มันเป็นรอยต่อที่มันถือว่าค่อนข้างจะกระดก บางคน บางคันรถมอเตอร์ไซค์นี่นะเข้าโค้งมาแรงๆนี่ เจอรอยต่อเข้ากระเด้งเลยนะครับ เกือบจะเสียหลักมีแล้วหลายคันนะบาง บางคนเป็นพวกที่ขับแล้วไม่ดูพระแสงดากเลเซอร์อะไรอ่ะสักแต่จะไปอ่ะ ขับมาแรงๆเข้าโค้งแรงๆหนักๆเจอรอยต่อนั่นเข้ามีร้องไห้นะครับ <laughs> แต่สำหรับผมไม่ใช่ปัญหานะ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ความเร็วสูง อีกอย่างรถผมนิ่งและผมรู้ พื้นที่ถนนตรงนั้นว่าเป็นอย่างไรแต่ตอนนี้เขาทำแล้วก็ถือว่าดีนะถือว่าดี เป็นประโยชน์กับคนที่เขาไม่ได้รู้สภาพถนน ผมจะเข้าไหนดีว่า ผมต้องเข้าซ้ายนะ ไปได้ เฮ้ยคันนี้รถไฟฟ้าว่ะ <laughs> มันไร้ควัน ข้างหน้าเหมือนกันไหม คิดว่าใช่นะครับอ้าวใช่สมัยบัตร ตอนนี้ผมอยู่แถวแถวจุด ข้ามถนนหมอกระต่ายนะครับ ไอดูคติเฮงซวยคันนั้นชนหมอกระต่ายเสียชีวิต บอกตามตรงนะว่าผมหดหู่มากเลยอะ เห็นข่าวแบบนั้นน่ะ แล้วดูจากวิดีโอกล้องวงจรปิดแถวๆนี้นะ โอ้โหมันไม่ผ่อนเลยว่ะ ผมไม่รู้ยังไงนะ ชนเปรี้ยงเดียวหมอกระต่ายหายเลยอ่ะ ผมเห็นครั้งแรกยอมรับว่าตกใจนะครับ ฝั่งนู้นละมั้งฝั่งนู้นน่ะ ไม่รู้ว่าป้ายหมอกระต่ายยังอยู่หรือเปล่านะ ต้องให้ข้ามนะวะข้ามเปล่า รอเขาข้ามนะ นะข้ามได้นะ ระวังด้วยนั่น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  เห็นไหมนี่ไฟ ไฟแดงนะ นี่ไฟแดงนะครับ มีอยู่ไม่กี่คันที่จอด มีผมกับเวฟคันนั้น ที่เหลือ ไม่รู้ว่ะตาบอดสีแล้วมั้ง ไม่รู้จะตอบอะไรนะครับ โอเคแหละ มันข้ามได้ เขาเรียกว่าอะไร มัน คนข้ามมันพ้นไปแล้วนะ แต่เห็นไฟแดงมันควร มันควรหยุดหรือเปล่าวะ จริงไหม ยกเว้นว่า ไฟแดงและมีเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงาน จราจรเขาโบกให้ไปเออนั่นน่ะควรไปนะครับเพราะว่าเป็นคำสั่งเจ้าพนักงาน แต่นี่มันไม่มีเจ้าพนักงานมาโบกให้ไปไงมันก็ไม่ควรไป ผมไม่รู้สิ <laughs> อะไรที่มันไม่ถูกต้องผม ผมต่อต้านนะผมต่อต้าน ตึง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  โอ้ เสียหนึ่งนะครับโน่นรถสีเขียวเลย มิชลินหัวแดง <laughs> ตุ๊กตามิชลินอยู่ตรงถังน้ำมันเขานะ เฮ้ย Super Cub นี่ว่ะ รู้สึกว่าโฉมสุดท้ายจะเป็นโฉมคิตตี้เนาะ เอ่อตัว ตัวท็อปมันอะ เป็นล้อแม็กและเป็น เอ บี เอส ด้วยนะ Super Cub เพื่อนๆเคยดู การ์ตูนเรื่อง Super Cub ไหม แอนิเมะญี่ปุ่น เฮ้ยผมชอบนะ เรื่องราวจะดำเนิน ไปอย่างเรียบง่าย และตรงกับหลักความเป็นจริงทุกประการ ผมชอบมาก มันเป็นการเล่าเรื่องที่ ไม่ได้ใช้บทสนทนามากนักนะ หลักๆแล้วจะเล่าด้วยภาพนะครับ แต่ว่ายังคงมีบทสนทนาให้เราเข้าใจอยู่ และภาพที่ทำออกมาถือว่าสวย และดูดี ดูเข้าใจดูง่าย ดูแล้วคิดว่าเฮ้ยนี่แหละญี่ปุ่น มันจะเป็นอารมณ์นั้นนะครับ เรื่องของมันคือมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ผมจะเล่าคร่าวๆนะ ที่เป็นเด็ก มัธยมเลย ขี่จักรยานไปเรียนปั่นจักรยานไปเรียน ทุกวันทุกวัน ภาพที่การ์ตูนเรื่องนี้ นำเสนอออกมา มันบ่งบอกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ จะมีอะไรที่มันเดิมเดิม ทำเป็นกิจวัตรประจำวันซ้ำๆเหมือนเหมือนเรื่องมันสื่อว่าเออเนี่ยเด็กผู้หญิงคนนี้จะจำเจนะชีวิตมีแค่นี้เลย แต่หลังจากนั้นไม่นาน น้องเหลือบไปเห็น รถจักรยานยนต์ของใครสักคนหนึ่งหรือว่าเห็น ชาวบ้านเขาขับรถจักรยานยนต์นั่นแหละทำให้น้องคิดว่าเฮ้ย เรา เปลี่ยนไปใช้รถจักรยานยนต์ดีไหมอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่ง ซึ่งดีเลยนะ นั่นคือจุดกำเนิดที่ น้องต้องหารถจักรยานยนต์และได้ รถจักรยานยนต์ รุ่น รุ่น Super Cub ของค่าย Honda มา และนั่นแหละครับเรื่องราวทั้งหมด เริ่มต้นจากตรงนั้นเลย ผมดู รู้สึกสนุกนะสนุกเลย เพราะว่ามัน มันเป็นการเล่าทุกอย่างอยู่ในโลกความเป็นจริง ผมเป็นคนที่มักจะดูการ์ตูน ที่มันอ้างอิงอยู่ในโลกความเป็นจริง และเล่าเรื่องราวต่างๆที่ ตรงกับโลกความเป็นจริงอาจจะมีเกินจริงนิดหน่อยได้ไม่เป็นไร แต่เรื่อง Super Cub นี้ น่าจะเอาไปทำเป็นหนังนะ ผมถือว่าผมชอบเลยนะ และที่เจ๋งคือ เขาเอาเด็กวัยรุ่นม.ปลาย ญี่ปุ่น มาเป็น ตัวนำเสนอเรื่อง นั่นยังไม่พอครับยังมีเพื่อนๆของพวกเขาอีกที่ เริ่มรู้จักกันเพราะ รถจักรยานยนต์ รวมทั้งเรื่องราวต่างๆที่ สนุกสนานนะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบรถจักรยานยนต์อาจจะดูน่าเบื่อไปเลยนะ แต่ผมว่าไม่ ผมว่าไม่ มันไม่เพียงแค่จะเล่าเรื่องรถจักรยานยนต์เท่านั้น มันเล่าถึง ความคิด และวัฒนธรรมญี่ปุ่นหลายๆอย่าง ผมชอบมาก เอาอันนี้อะไรจอดใช่ไหมโอเคป่ะ นั่นแหละครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆ เป็นคนที่ชื่นชอบการ์ตูน อ้างอิงกับหลักความเป็นจริง และชื่นชอบการขับขี่รถจักรยานยนต์ท่องเที่ยว หรือเดินทางการใช้รถจักรยานยนต์ต้องการเห็น จุดเริ่มต้นของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ หันมาใช้รถจักรยานยนต์ อยากให้ดูครับ สนุกสนานบอกเลย และดูไป มันจะมีความสุข อยากให้ดูอยากให้ดู นั่นคือสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับ ตอนนี้ผมหิวข้าวแล้วภรรยาผมซื้อข้าวไว้ให้แล้วนะ แต่ผมไปสอนอก่อนนะครับ ผมนึกว่าวันเสาร์เอ่อ จะสามารถคัดได้นะครับคัดสำเนาแจ้งความอะไรทางนั้นนะครับ ในวันที่เกิดเหตุน่ะ <laughs> ผมอยากจะบอกว่าหมวกหมีของผมนี่ชาวต่างชาติชอบเยอะนะครับ ทักมาหลายคนแล้ว ทั้งยุโรปทั้งอเมริกา ทั้งจีนเวียดนามเอเชีย แม้กระทั่งอินเดียอินเดียนี่จะชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับ เพราะว่า จากที่ผม ประสบพบเจอมานี่อินเดียเป็นคนที่ เอ่อเรียกเรียกว่าอะไรดี เรียกว่าคนอินเดียเขาค่อนข้างที่จะชื่นชอบรถจักรยานยนต์นะครับ เลี้ยวแล้วรองลงมาคือจีนนะ เท่าที่ผมเจอนะจากที่เขาทักทายและเข้ามาสอบถามเรื่องรถเรื่องอะไรนี่ วันก่อนก็มีคนมาขอถ่ายรูปผมไม่ใช่ขอดิถ่ายเลยดีกว่า ถ่ายรูปผมกับรถเนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่ข้างหน้าเนี่ย ตรงเสื้อสีเหลืองๆน่ะเห็นไหมที่เขาขายอยู่นะครับ นั่นแหละเออไม่รู้ว่า ญี่ปุ่นหรือ หรือประเทศอะไรนะแต่ว่าดูเหมือนเป็นเอเชียนะครับเนี่ยตรงนี้เลยนี่ ตรงป้ายขาวๆนี่นะครับ มายืนถ่ายรูปเลยผมจะไปก็ไม่ได้ไป <laughs> ผมไม่ได้ว่าอะไรนะ <laughs> แค่ผมปวดฉี่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าผมก็จอดให้เขาถ่ายรูปก่อนนะเขารู้สึกจะมากันสามคนนะ มากันสามคนครับ เขาก็ถ่ายข้างหลังผมนี่แหละมายืนข้างๆรถผมอยู่ข้างหลังนะครับ และถ่าย ไม่รู้ว่าถ่ายกันกี่คนนะสองหรือสามนี่แหละคือ คือคนละรูปคนละรูปอะไรแบบนั้นนะ บอกตามตรงนะว่าผมดีใจครับดีใจและยินดีที่จะ ให้ถ่ายรูปเออจะมาคล่อมรถผมถ่ายผมก็ไม่ว่านะ แต่เผอิญเผอิญตอนนั้นมันปวดฉี่หน่อยแค่นั้นเอง <laughs> รู้สึกว่าจะได้ถ่ายแค่สองคนมั้งขอไปก่อนอะไรแบบนั้นนะปวดฉี่นะครับ โอ้ย ลืมเลี้ยว จี พี เอ็กซ์ ว่ะ จี พี เอ็กซ์ มีท่อนะฮะ ล้มมาแล้วนะ ผมจะจอดตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะล็อกคอและเข้าเกียร์หนึ่งไว้ เอาขาตั้งลงเลย ปิดเลยดีกว่าไม่ต้องไม่ต้องให้มันดับขาตั้งหรอก ผมเข้าเกียร์หนึ่งไว้แล้ว โอเคสวยนี่ดันสุดแล้วนะ สุดแล้วครับไม่ชนฮะไม่ชน และต้องล็อกคอเพราะอะไร เพราะว่าผมไม่ต้องการมาให้ให้ใครมาเลื่อนนะครับ ตรงนี้เป็นเสานะถ้ามีคนมาเลื่อนเนี่ย ป๊อก บอกเลย ป๊อกกับเสานี่เสาข้างหน้านี่นะครับ ปกติแล้วถ้าผมจอดแบบเหมือน เอ่อ จี พี เอ็กซ์ จี พี เอ็กซ์ คันนั้นอะสีขาวนะครับของป๋าเทพผมจะไม่ล็อกคอ และไม่เข้าเกียร์ด้วย อ้าวเวียนละทำไมรถผมล็อกคอไม่ได้ อ้าวได้แล้ว <laughs> ร้อนนิดนึง นั่น รถพี่สมบัติ ผมจะฝากใครไว้ดีผมฝากป๋าเทพดีกว่า เออ ป๋าเทพป๋าเทพ ป๋าเทพป๋าเทพ อันนี้รถของใครนะ สองเก้าสี่หก ไม่รู้อ่ะอ๋อใช่ใช่นี่ของเล่นใหม่ ไม่ใช่ของเล่นนะของใช้นี่แหละ นี่ครับ ไอ้ที่รองเกียร์ ที่รองที่ใส่รองเท้าเอาไว้งัดเกียร์ครับ ภรรยาผมซื้อให้ใหม่เลยนะ เพราะว่าอันเก่าอ่ะมันขาดแล้วมันคิดว่ามันหายไปกลางทางนะ ระหว่างเลิกงานออกจากที่นี่ ผมไปรู้ตัวอีกทีหนึ่งคือ เข้าเส้นถนนจตุรทิศไปแล้วนะ ทำให้ผม คิดว่า คงไม่เจอหรอกบนถนนน่ะ นะครับ ตอนเรางัดเกียร์ช่วงนั้นมันรถติดไงรถติดมากเลยผมใช้เกียร์หนึ่งตั้งแต่ออกจากที่นี่ ไปจนถึงจตุรทิศนะ <laughs> เพราะว่าความเร็วมันพอๆกับเดินน่ะความเร็วที่ขับขับไปนะครับ เมื่อผมได้ใช้เกียร์เดียวทำให้ผม ไม่ต้องมางัดเกียร์อะไร นะครับ ไปรู้ตัวอีกทีหนึ่งหลังจากที่ถนนมันเริ่มโล่งแล้วมันเลยจตุรทิศไปแล้ว ผมงัดเกียร์สองเอ๊ะทำไมความรู้สึกมันแปลกๆวะ มันไม่เหมือนเดิม พอขึ้นเกียร์สาม ผมก้มดูเท้าตัวเองเลย ฮะ หาย นี่ครับสิ่งนี้หาย สิ่งนี้หาย เลยหันบอกภรรยาว่า มันน่าจะขาดไปแล้วแหละ แต่ผมพูดว่ามันอาจจะ ตกอยู่แถวๆนี้ก็ได้ ก่อนที่จะเดินทางออกมา วันรุ่งขึ้นครับผมมาทำงานแบบนี้แหละแบบตามปกตินี่แหละจอดรถ และเดินหาเลย เดินหา เดินหาถึงแค่ ถึงแค่ปากทางนั่นแหละ ก็ไม่เห็นแล้วครับไม่เห็นแล้ว จึงตัดใจว่าเออ เราคง ไม่เจอมันแล้วแหละ และมันก็หายไปจนถึงทุกวันนี้ครับผมจึงคิดว่าจึงอนุมานเอาว่า มันคงจะหล่นกลางทางนั่นแหละ ระหว่างทางที่ขับอยู่สายมันอาจจะยืด ไอ้ด้ายเย็บเนี่ย มันอาจจะขาด ระหว่างนั้นพอดี นะครับแล้วผมไม่รู้ตัว มันจึงหลุดออกไปนั่นคือ ข้อสมมติฐานของผมที่ผมอนุมานขึ้นมา และมันมีความเป็นไปได้ไง <laughs> มันมีความเป็นไปได้ครับ ผมจึงทำได้แค่นั้นแหละ และผมไม่ได้ใช้เลยทีนี้ ผมจึงบอกภรรยาว่าโอเคไม่เป็นไร ไม่ใช้ก็ไม่ใช้นะครับ อืมแต่ว่า เมื่อวานนี้พอถึงบ้านหลังจากที่กลับมาจากงานเลี้ยง ฉลอง บัณฑิตป้ายแดงพี่เจที่ผมเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ ได้ ได้กลับบ้านมานะผมกลับถึงบ้าน มีพัสดุของภรรยานะครับซึ่ง พอแกะถุงออกมาภรรยามอบให้ผม นี่มันคือสิ่งนี้แหละ ผมดีใจนะผมดีใจเลย ภรรยาผมบอกว่าถ้ามันหายอีกเดี๋ยวจะซื้อให้ใหม่ <laughs> อ่ะ นี่แหละครับความรักของภรรยา เพื่อนๆจำไว้เลยนะถ้าผู้หญิงคนไหนที่ ดีกับท่าน ดีกับท่านเลย นะครับ ดูแลเขาให้มากๆอยู่กับเขาให้ ให้ให้นานและให้ดีที่สุด นะ และอย่าได้คิดนอกใจนะครับ อืมใน ในพูดถึงถ้าพูดถึงเกี่ยวกับความเป็นผู้ชายนะท่านมองผู้หญิงอื่นได้แต่ขอให้มองเฉยๆอย่างเช่นเราเจอผู้หญิงคนอื่นที่คิดว่าสวยน่ารักมองมองได้คิดว่าเขาน่ารักคิดได้ นะครับ คิดได้แต่ขออย่างเดียวขอให้ซื่อสัตย์กับภรรยานะครับ ตัวอย่างเช่นผมผมแบบเนี้ยผมเห็นผู้หญิงคนนี้สวย อ่าผมอาจจะไม่พูดหรอกนะครับเวลาต่อเวลาอยู่ต่อหน้าภรรยาแต่ว่าอาจจะมีพูด เป็น เป็นทางอ้อมที่ไม่ได้ตรงๆที่บอกว่าเออผู้หญิงคนนี้น่ารักผู้หญิงคนนี้ทรงผมดีผู้หญิงคนนี้แต่งตัวสวยอะไรแบบนั้นผมก็พูดไปประมาณนี้นะคือพูดตรงๆนะนะครับซึ่งภรรยาผมไม่ว่าอะไรเพราะว่าเขารู้ว่าผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว นะครับคือเขารู้อยู่แล้วว่าผมซื่อสัตย์กับเขานะครับ ขอแค่อย่างเดียวขอให้เขารู้ว่า เราซื่อสัตย์กับเขาไว้เจอกันขอบคุณที่รับชมสวัสดีนะครับ โอ้ช่างวุฒิ